สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะสำหรับใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะ หรือว่าหวย อะไรก็ได้นะคะนะจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ หมอกานต์เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้เราจะมาดูพร้อมๆกันนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 6 ตุลาคมนะคะ จะเป็นเลขอะไรนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ ดูกันนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 6 นะคะ ตุลาคมเป็นเลข 0 5 050 นะคะทุกคน 050 นะคะ 050 นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ